สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ TikTok โฟกัสอะไรควรทำอะไรบ้าง เรามาดูกันฮะ ข้อแรกเลยนะครับทำให้ live commerce ใน TikTok เป็นกลยุทธ์หลักของคุณฮะ ใครนะนะอาจจะมีกลยุทธ์ในการทำคอนเทนต์เช่นการสร้างตัวตนการทำคลิปการยิงโฆษณาบอกเลยว่า live commerce การทำไลฟ์จะต้องเป็น mainstream มันเป็นกลยุทธ์การตลาดที่สร้างยอดขายแบบการันตีใช้แรงนะครับใช้เวลานะครับนะในการแลกไลฟ์สดเพื่อให้ได้ยอดขาย ซึ่งใครนะครับนะถ้ารู้ตัวว่าตัวเองไม่มีเวลาในการไลฟ์สด แนะนำให้นะจ้างทีมหรือปั้นทีมมาไลฟ์สดหรือจะใช้บริการของเอเจนซี่หลากหลายก็ได้นะครับเสี่ยงน้อยนะแต่คุ้มมากเพราะว่าการจ่ายเงินค่าคอมมิชชั่นต่างๆมันขึ้นกับยอดขายที่เขาทำได้จริงครับข้อสองโตด้วยระบบพันธมิตรนะหรือ Affiliate หรือบางคนที่เรียกว่านายหน้าระบบนี้ Evolution จากระบบตัวแทนเมื่อสมัย สี่ห้า ปีที่แล้วที่ดังเปรี้ยงมากๆซึ่งระบบตัวแทนแบบพันธมิตรใน TikTok Shop ในข้อดีคือสามารถทำในแอปได้เลยเขาแค่ดึงสินค้าคุณมาปักตะกร้านะก็สามารถลองทำนายหน้าได้แล้วซึ่งบอกเลยว่าต่อให้คุณนะครับพูดตะโกนพูดว่าสินค้าคุณดีหนึ่งร้อยครั้งมันจะไม่เท่ากับคนหนึ่งร้อยคนพูดว่าสินค้าคุณดีคนละหนึ่งครั้งครับและนั่นเป็นเหตุผลที่บอกว่าระบบพันธมิตรหรือนายหน้าน่าสนใจในการเพิ่มยอดขายให้กับคุณครับแล้วก็ข้อสามปั้นฐานแฟนที่เป็นลูกค้าของคุณตัวจริงไม่เน้นแต่จำนวนเน้นคนที่มี potential ที่จะซื้อสินค้าคุณเพราะว่าการมองเห็นโดยเฉลี่ยเนี่ยตกลงถูกไหมฮะดังนั้นมันควรส่งไปหาคนที่มี potential มีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าของคุณดังนั้นวันนี้ใครปักธงแล้วว่าจะขายสินค้าประเภทไหนกลุ่มไหนทำคอนเทนต์ที่มันเจาะจงยิงให้มันตรงกลุ่มนั้นคนที่เข้ามาจะได้มีโอกาสจะเปลี่ยนจากผู้ติดตามไปเป็น customer ของคุณนะครับซึ่งถามว่าจำนวนผู้ติดตามสำคัญไหมก็สำคัญประมาณหนึ่งแต่ที่สำคัญมากกว่าคือคุณภาพและความตรงของผู้ติดตามคุณในช่อง TikTok นั่นเองครับ